สวัสดีครับพบกับผมช่างแฮก84วันนี้ก็จะเอามา ให้เพื่อนๆดูนะ ไม่ได้ฟันธงนะ ตัวนี้จะเป็นซีลก้านวาล์วแบบ2ชั้น จะมีรัดบนรัดล่างตัวนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะ อันนี้ ตัวนี้มันเป็นซีลก้านวาล์วที่ใส่มา มันเป็นของเทียม นะครับ ที่มัน แถมมากับชุดประเก็นนะอันนี้มันไม่ใช่ของผมนะ นี่ อันนั้นนี่มันเป็นของ ที่ เขาเรียกอะไร คนทำรถก่อนหน้านี้เขาทำมานะ นี่ของผมเนี่ยเต็มกล่องเลยเยอะเลย เนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะฮะ นี่ของทั่วไปในของบ้านเรานี่แหละนะครับ อายุการใช้งานมันไม่ค่อยนานนะครับ เหมาะพวกครอบเรือ อันนี้ ด้วยความที่ว่าลูกค้างบไป ไม่ มันทำไม่ถึงนะครับเพราะว่า ลูกเป็นรอยนะครับเสื้อเป็นรอยเพราะว่า ไม่ใส่กิ๊บสลักมาข้างหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมมันก็ยังพอใช้งานได้นะครับลูกค้าไม่ได้ขี่เร็วนะครับ นี้มาให้ดูซีลก้านวาล์ว ฟิตดีอยู่นะฮะแต่ว่า จับดูแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะเดี๋ยว ถ้าประกอบเสร็จแล้ว รั่วนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่ถ้าไม่ รั่ว ถ้าไม่ถ่ายคลิปอีกถ้าไม่ทำ EP ที่2ก็แสดงว่า มันใช้งานได้นะครับ พูดในกรณีข้อดีนะ เอาเป็นข้อดีนะเอาเป็นความคิดส่วนตัวผมนะดีไม่ดีอันนี้ผมไม่รู้ ข้อดีข้อเสียนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อนุญาตเอาอันนี้เอาจากซอง จากที่เอา ที่ตาเห็นนะ วางแล้ว อีกอันนึงเลยนะ แป๊บนึงหยิบก่อน ไม่รู้วันไหนดีไม่ดีอ่ะ ตัวนี้เขาจะล็อกแค่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้สปริงที่ล็อกด้านล่างเขาจะเป็น2ชั้นเหมือนกัน แล้วตัวด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็น สปริงนะ มันไม่โฟกัสมือผมสั่นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงหุบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ตัวที่เขาใส่มาเนี่ย มันเป็นสปริงตัวเดียวน่าจะเป็นของแท้ ขออภัย น่าจะเป็นของแท้ ของแท้ที่แม่งไม่เคยถอดเพราะรถคันนี้แสนโล ผมให้ดูได้ไหมนะ เห็นไหม คือเลขมันตีกลับไปแล้ว เสื้อตีปอกนะฮะ คันนี้ วาล์ว ผมวางไว้ไหนอะ ผม จำไม่ได้ รถแสนกว่าโลทำเครื่องนะครับ ไม่เปลี่ยนวาล์ว ผมสันนิษฐานว่า ลูกสูบชนกับวาล์วนะครับ ทำให้วาล์วคดไม่เยอะนะนิดนึงแต่ ถ้าดูแบบผ่านๆ ดูไม่ออกแน่นอนครับ บอกเลย มันวาล์วคดอยู่ที่วาล์วไอเสียนะ ผมวางไว้ตรงไหนผมจำไม่ได้ เตะกลับไปกลับมาเมื่อกี้ วาล์วเสียเขามันคดอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้วาล์ว อีกชุดหนึ่งอันนี้วาล์วสำรอง วาล์วแท้นะครับ วาล์วคดแล้วมันปิดไม่สนิทนะครับ นี่ก็มาพูดเรื่องวาล์วแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยไปนะฮะอันนี้ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าซีลก้านวาล์ว จะดีไหมนะครับ ที่ว่า2ชั้น2ชั้นเนี่ย หรือว่าเป็นเรื่องของการมโนนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นของแท้นะครับนอกจากเหมือนกรณีอย่างนี้คือ ลูกค้าขอเซฟงบนะฮะเพราะจริงๆมันต้อง คว้านลูกใหม่นะครับจริงๆผมแนะนำให้เปลี่ยนเสื้อรถคันนี้เพราะเสื้อมันแตกเขาตีปอกมาแล้วมันแตก แต่ผมไม่แน่ใจว่า มันแตกด้วยสาเหตุอะไรนะครับ แตกเสื้อแตกเพราะว่าตอนตีปอก เขาไม่ได้มันเป็นปอกสวมนะฮะมันไม่ได้เอาของเดิมออกหมดนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า มันแตกด้วยกรณีอะไรนะ เพราะมันแตกด้านล่างนะอันนี้ แต่คิดๆดูก็น่าจะเป็นการ เสื้อแตกตอนอัดปอกนะครับตอนสวมปอก เพราะว่า ถ้าลูกค้าเขา พูดเขาว่าไง ถ้าร้านที่ทำเขามีเครื่องคว้าน แต่เขาไม่มีเครื่องกลึงอันนี้เป็นไปได้ เพราะว่าถ้ากรณีปอกแตกอย่างเงี้ยจริงๆผมแนะนำว่า เราควรจะปาดออกนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอยู่แล้วนะฮะ ส่วนที่หุ้มไว้นะครับเพราะว่า มันอาจจะเกิดความเสียหายในอนาคตก็คือ เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะฮะ ว่ามันร้าวหรือเปล่าเพราะว่ามันมีโอกาสแตกได้นะครับ นะ นี่ก็จะประมาณนี้ตัวนี้เป็นสกูปปี้ไอตัวแรกนะครับเป็น step 3นะ การตรวจเช็คมันจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็เครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับ ในการทำรถ step 3นะ นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะ อาจจะพูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะฮะเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวมา ดูกันว่าจะติดไหมนะฮะ